สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เมื่อคืนฝนตกทั่วฟ้าไหมครับ ที่บ้านผมฝนตกชุ่มฉ่ำดีจังเลยครับเมื่อคืน หลังจากไม่ได้ตกมานานแล้วนะครับ เพิ่งตกเมื่อคืนนี้ครับอันนี้ก็ยังมีเมฆครึมๆอยู่เลยครับข้างบนฟ้า ทิ้งช่วงครับแถวบ้านเขาทำนาปังกันเยอะครับ รอบแรกเขาก็ไถทิ้งกันหมดเลยไถข้าวทิ้งกันหมดเลยอันนี้รอบสองครับ บางคนก็ได้ไถทิ้งนะครับบางคนก็ ยังพอมีฝนตกใส่ก็ ข้าวก็ ชุ่มฉ่ำขึ้นมานะครับ แถวบ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ เมื่อคืนนอนหลับเย็นสบายดีจังเลยครับ มาดูต้นมงต้นไม้ก็สดชื่นดีครับ วันนี้วันนี้วันพระครับเมื่อเช้า ก็ได้ไปทำบุญตักบาตรมาก็ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ อันนี้อากาศก็ ยังไม่เห็นแสงแดดเลยครับวันนี้ ทุกวันร้อนมากๆเลยครับ วันนี้ว่าจะซักผ้าก็ สงสัยไม่ได้ซักครับ เพราะว่าข้างบนฟ้าเมฆมันยัง เยอะอยู่เลยครับ แต่ไม่รู้จะตกไหมนะครับ ช่วงนี้น่าจะเป็นพายุครับเป็นฝนพายุ โอ้ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่า เอ๊ะ มันจะทิ้งช่วงหรือเปล่า กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ข้างบนท้องฟ้าแมลงปอบินเต็มเลย แต่เก่านะครับคน เฒ่าคนแก่คนโบราณนะครับเขากล่าวไว้ว่าถ้า แมลงปอออกมาเนี่ย มันจะทิ้งครับฝนมันจะทิ้งนะครับ มันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็น่าจะจริงนะครับเมื่อวานผมมานั่งเล่น เห็นมดดำขนไข่ครับ พอขนไข่ขึ้นที่สูงขึ้นต้นไม้ครับจากดินขึ้นต้นไม้ ฝนก็ตกเลย เซนส์เขาดีมากๆเลยครับ <laughs> คำโบราณเชื่อไว้ก็ไม่เสียหลายนะครับ ที่บ้านเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับฝนตกหรือเปล่าครับ เห็นต้นไม้สีเขียวสดชื่นแล้วก็ มีความสุขครับ นี่ผมก็มานั่งเล่นหลังบ้านครับ มานั่งถ่ายทำคลิปวิดีโอพูดคุยทักทายเพื่อนๆครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจเสมอมาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ